เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 เวลา 13 นาฬิกา ดร.สุทิน คลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะ เดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ค่ายศรีพัชรินทร์ จังหวัดขอนแก่น โดยมีพลตรีกิตติพงษ์ เนื่องชมภู ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 และผู้บังคับหน่วยให้การต้อนรับ จากนั้นเดินทางไปยังเรือนรับรองมณฑลทหารบกที่ 23 รับมอบบ้านน็อกดาวน์จากคณะผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 6 และรับมอบของที่ระลึกจากสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 23 ต่อจากนั้นเดินทางไปปล่อยพันธุ์ปลา ณ สวนน้ำศรีพัชรินทร์ และเยี่ยมชมบ้านพักกำลังพลระหว่างการเดินทาง พร้อมรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานสำคัญในด้านต่างๆ ของมณฑลทหารบกที่ 23 การดำเนินงานของสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกองทัพบก การดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร โครงการศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุ การดูแลการฝึกทหารใหม่ การยกระดับสมรรถนะและพัฒนางานวิจัย ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ และการปฏิบัติงานของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตขอนแก่น พร้อมเข้าเยี่ยมชมแนวทางการดำเนินการตามมาตรฐานการปฏิบัติของสถานศึกษาวิชาทหาร และนวัตกรรมเครื่องช่วยฝึกจากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 การสาธิตการปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากโรคลมร้อน และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน โดยโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ เยี่ยมให้กำลังใจทหารผ่านศึกและครอบครัวจำนวน 2 ราย พบปะกำลังพลและครอบครัวค่ายศรีพัชรินทร์ นักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวขอบคุณทหารกองประจำการ ที่ได้เสียสละเวลามารับใช้ประเทศชาติ และนักศึกษาวิชาทหารที่มาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เป็นมันสมองในการพัฒนากองทัพ โดยเข้ามามีส่วนร่วมในมิติด้านความมั่นคง ในการเป็นกำลังสำรองของกองทัพ พร้อมทั้งยืนยันว่ากระทรวงกลาโหมพร้อมที่จะดูแลกำลังพลและครอบครัว ทั้งที่อยู่ในกองประจำการ และที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ให้ได้รับสวัสดิการอย่างเหมาะสม มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี พร้อมสนับสนุนให้ทหารกองประจำการได้พัฒนาความรู้ ส่งเสริมการเรียน ต่อยอดการรับราชการทหาร มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ โดยกองทัพบกเป็นหน่วยงานสำคัญที่จะปกป้องประเทศชาติ และความมั่นคงของชาติในทุกมิติ ขอให้กำลังพลทุกนายตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ การพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน